โอ้ ซื้อรถเกี่ยวแถมซีรีส์
เออ เอาก็จันเพิ่นสิไปแก้หยัง
โอ้ เออจะไปแกล้งไหนมันเต้ลูกไส้ไปนอกกันวะ
อืม เออลูกชายไปนอก
เอ
ยายเลยอยากขาย
อ มีแต่จ้างคน
มีแต่จ้างคนมันบ่คุ้ม ได้อยู่มันก็ได้บ้างแสนกว่า
ทักออก มาดูรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า DC 70นะครับ แต่ตัวนี้ 7070 สภาพยังติ๋งๆกันอยู่ ดูแลดีเจ้าของก็ดูแลดีนะครับ แต่พอมาเราค่ำหน่อยต้องใช้ไฟช่วยนะครับ ตัวนี้ขึ้นมายังก็ได้ เรียบ ตัวหมุนลงพองลงพองตัวหนวดมันหรอวะ ตัวเกาะตัวเกี่ยวมันเนี่ย
เกี่ยวครับ
ตัวฟันใบมีดตัวร่องตัวนี้ที่มันถามว่า
เกี่ยวดันอัน
ถาดร่องมันนะ
ตัวนี้ห้าวไปมีดครับ
เฮ็ดเกี่ยวดันได้เลยรถแจ้งพร้อม
เกี่ยวดันข้อสปริง
แต่งใส่เรียบร้อยแล้วป่ะนะ
เออเฮ็ดเอาเด้เนี่ยพ่อจะปี15,000พุ่นน่ะยายเฮ็ดน่ะ
ไปเห็นมาแล้ว
เออ
โอ้ ยายเราลูกไส้ไปนอกบ่มีคนขับ จ้างแต่คนหลายกับบ่ได้ เอาส่วนใดหารถเกี่ยวอยู่ FC เฮา
เกี่ยวดันแจ้งพร้อมเรียบร้อย
แต่งให้เรียบร้อยแล้ว แต่งเรียบร้อยแล้วปากมันสวยๆอยู่นะครับ
บ่มีว่าเครียด
ตุกเกาะ บ่มีแค่อัดเอาอย่างเดียว
ยัง
บ่ว่าจะเขาแห้งเขาเปียกเขายังอัดอย่างเดียวเกี่ยวเดี๋ยวเบิดขึ้น
เนี่ยยังว่า
ทำเงินปีหนึ่งก็ห้วยหักค่าลูกน้องเราก็เหลือ ได้ขึ้นแล้วขันเกี่ยวอ่อนอันนี้เพิ่นจ้างเนาะ ลูกไส้ไปอยู่เดี๋ยวผมสิสตาร์ทให้ ทีมงานสตาร์ทให้อยู่กำลังชาร์จแบต มาแปลกลงเมื่อกี้หนึ่งแบตบ่พอนะครับ เนี่ยช่วงเครื่องเพิ่น สภาพเดิมโรงงาน
โอ้ยโห
มันเป็นแบบเครื่องแบบตรงกันป่ะนะ แบบกระสอบแบบกระสอบนะครับพวกนี้จะบ่ค่อยแพ้แท็กใส่งาน ง่ายดีคนละอย่าง ตัวนี้ต้องจ้างลูกน้องตรงอีก เสียดายยังมาเว้นเนาะ มาบ่ทัน คูโบต้านะครับ DC 70เบิ่งส่งแท็กเพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วมันบ่คุณยาย แท็กเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ แท็กเปลี่ยนใหม่แล้ว แท็กเปลี่ยนใหม่ จะประมาณนี้ ช่วงล่างท้ายแท็กเรา แท็กใหม่ๆทั้งคู่เปลี่ยนคู่หนึ่งเลยป่ะครับเนี่ย
เปลี่ยนคู่นึงเลยมันก็สิเสมอกัน
เปลี่ยนคู่หนึ่ง โอ
มัน้ขาดอันเดียวต้องเลยเปลี่ยนคู่ เหลือ50,000น่ะแล้วเงิน50,000เท่าไหร่บาท
เงิน50,000ทอดมากี่บาทแล้ววะ เพิ่นไปเปลี่ยนยาย เปลี่ยนมาใหม่ๆนะครับเปลี่ยนมาเมื่อไหร่นี่วะ
แม่นจ้ะปีนี้ละ
เปลี่ยนปีนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวเขาใหญ่มาหันละ
เกี่ยวของเงี้ยมาหันเพิ่นเปลี่ยนแท็กมาใหม่
เดี๋ยวเขาใหญ่หันละ
เนี่ย คมๆกันอยู่ดิ
เด็กยีกาละ มันขาดอยู่ให้หน้ากับพอดีงามเลยทั้งคู่
โอ้
เพลาตู้นวดก็เปลี่ยนใหม่ปีนี้
เพลาตู้นวดก็เปลี่ยนใหม่แล้ว
แม่
ในช่วงเกียร์นะครับ บอกง่ายคือแต่งพร้อมใช้งานนิ่มๆเลย
งานเลย
สายพงสายพานพวกเกียร์พวกนี้ ก็คือเอาบอกง่ายคือแบบสตาร์ทติดแล้วก็ไปใช้งานเลยหมดน่ะ
ได้เลยเนี่ย
สายพานเนาะก็ครบพร้อมเบิดแล้วใหม่ๆ
เราสิไปเกี่ยวข้าวเราไว้ๆนี่ล่ะ
ไผหารถเกี่ยวข้าวนาปังอยู่ก็เตรียมตัวเลยนะ
บ่พอเดือนดอก เราสิไปเกี่ยวข้าวแล้วดอก
เปิดจั่งใดวะ เปิดตู้นวดได้บ่นี่เว็บ
เบิ่งได้ละเว็บ มันเปิดได้
มันต่ำบ่
แคบบ่
บ่ง่าขึ้นจักหน่อยบ่ เด้ เปิดได้อยู่ เดี๋ยวเด้อ ออกมากัน พร้อมใช้งานบ่มีปัญหาดอก เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเครื่อง เครื่องนี่ดีอยู่แล้ว เครื่องนี่บ่ต้องห่วง เครื่องไม่ต้องห่วง สายพานใหม่ เก็บรายละเอียด เว้าง่ายคือรถใช้งานแล้วมาจอดไว้ จอดไว้ ใช้งานอยู่ บ่ต้องไปซ่อมแต่งหยังหลาย บ่ต้องไปเปลี่ยนอะไรหยัง บ่ต้องซ่อมเลย ลงนานี่บ่ต้องห่วงเลยแม่นบ่คุณยาย จวดรถ
เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนหน่อยๆ กับอันนี้ว่าก็ว่าสิเกี่ยวเลย เปลี่ยนแต่ใบอันนั้นมันน่ะ หัวจรวดแค่นั้น
ห้ามไม่มีด
ตัวไหน
ครับ ห้ามไม่มีดตัวนี้
โอ้ ตัวห้องไม่มีดนี่ต้องเปลี่ยน
แม่น ต้องเปลี่ยนซุปี
ต้องเปลี่ยนซุปี
แม่น
เปลี่ยนตัวนี้ก่อน
แม่น
โอ้
มันจะเข้าดี
มันจะเข้าดี ว้าว
เสื้อรีพร้อม ยายให้เสื้อรีพร้อม
แถมเสื้อรีให้พร้อม
แม่น
อยู่ไหนเสื้อรีนะ โอ้ ซื้อรถเกี่ยวแถมเสื้อรี
เออ เอา ก็ โอ้ เพิ่นสิไปแก้
เออ จะไปแกล้งไหนมันเต้ ลูกชายไปนอกกันวะ
เออ ลูกชายไปนอก
เออ
ยายเลยอยากขาย
มีแต่จ้างคน
มีแต่จ้างคนมันบ่คุ้ม ได้อยู่มันก็ได้บางแสนกว่า
หักออกแล้วนะ
หักออกแล้ว
โอ้ รอบปี
มื้อนี้มันก็เกี่ยวบ่โดน รถหลาย
รถมันหลายเนาะ
เพิ่นจ้างเพิ่น
เอาลองตามนี่เว็บ ตรวจจัดตรงนี้นะ อันนี้เครื่องนะครับ บริโดยนอกกับบ่หลาย บ่ได้แก้หยัง ทำความสะอาดเพิ่นเอามาเก็บไว้ ว่าจากเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งดิ ชาร์จแบตได้จัก 5 นาที สิตึมบ่ เด้ ติดบาทเดียวเลยตัวนี้ เคลียร์ของนี่ออกให้แน่นะ สิหมุน มีแขวหมุนหยังออก เดี๋ยวจะเบิ่งกลไกทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานมากันนะ หนักบ่เวียบไปเคลียร์นี่ออกใช่กันนะ เดี๋ยวจะเบิ่งกลไกกันแต่ว่าคือสิบ่ย่างดอกเพราะว่ารถ หลายคันเดี๋ยวจอดอัดกันไว้อยู่นะ คันนี้ก็แบตเบิด โอ้ โดยรวมก็ใช้ได้เยอะนะครับโดยรวมก็ใช้ได้อยู่ อันนี้มุมบนนะครับมุมบนหลังคา เอาสภาพโดยรวมก็ ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ รถพร้อมใช้งานเก็บรายละเอียดไม่เยอะ DC70 โอ้ ระบบเป็นดีอยู่ ดับเลย ประกอบไว้ โดยรวมประมาณนี้
เงินดีกับใส่งานได้พ่อ
เอาไปเบิ้งอันนั้นสลีที่ของแถมนะครับ ซื้อรถเกี่ยวแถมสลีก็50,000 พอดี
โอ้ยจะแม่นบ่เอา
แม่นบ่ สลี50,000พอดีเพราะมันถือๆดิ
แม่นตามที่จริง
บ่ถือๆดิแค่ หาใช้ได้ เบิ่งดิเบิ่งดิ ลูกชายมันไปนอกเนี่ยจอดไป โอ้บ่มันธรรมดานี่นะครับ ยางเงาใส่รถเกี่ยวเพิ่น มาดูดิ
ขายบอลรถเกี่ยวมุ่นน่ะสตาร์ทรถเพิ่นไปขายของเสีย
อยู่บ้านห้องนี้บ่ครับ อ้าวสนใจจังได เบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเลยที่ตั้งเราจะอยู่ที่อำเภอกุดจับนะครับจังหวัดอุดรธานี โอเคนะครับ